สวัสดีสวัสดีครับผมมื้อนี้มา เมนูอาหารหนึ่งปลาครับผมอ้าวใส่ปลาลงไปครับผม นี่ครับ เฮาเตรียมผักเตรียมหยังแล้วเฮานี่นะครับ ใส่ปลาครับหนึ่งปลาหนึ่งปลามื้อนี้หนึ่งปลา แล้วก็มีเมนูเด็ดครับผมมีกบน้ำครับเห็นบ่ กบตัวหนึ่งครับ กบหนึ่งตัว กบที่สวนสุขใจนะครับผม ผักกะ นะครับ เขามีผักกัน เอาลงแล้วเขาก็นี่แหละครับน้ำคลุกน้ำเครื่องแล้วครับน้ำเครื่องหมักปลาหมักหยังเขาก็มา โรยๆให้มัน เข้าๆกันครับ นี่ครับน่ากินครับน่ากิน บานนี้ก็ ผักเขาก็มีบักบวบครับใส่บักบวบ นี่ครับ นี่คือบวบครับ บวบเก็บมาจากสวนแล้วครับนี่ แล้วก็มี ปีกล้วยน้ำครับปีกล้วยปีน้อยครับกล้วยน้อยปีน้อยน้อย บ่ปีใหญ่ กำลังเริ่มมีไอขึ้นมาแล้วครับ <coughs> เริ่มมีไอไม่กินขึ้นมาแล้ว
ใช่แต่พวกหมก
ก็ ต้นใส่ผักก็ได้ ก็ปลาสุกจังใส่ผักเนาะครับเนาะ นี่ครับ ปลาดอกบวบมาใส่โดด นี่ กับเมนูอาหารมื้อนี้ก็ ใส่นี่แหละครับ ใส่ปลาใส่ดอกบวบเข้าไปใส่ผักเข้าไป กินได้ท่านครับ นึ่งปลาปลาอีหยังบุนี่ ปลาอีกำอีเกิมปลาอีหยังหรอก ปลาอยู่ธรรมชาติแม่น้ำลำพันชาตินี่นะครับ บวบใส่เป็นหน่วยเฉยเลยครับ ใส่เป็นหน่วยเป็นตัวเฉยเลย ใส่แบบนี้เลยครับ จัดจังหน่อย จัดลงลองครับ นี่ครับ โอเคครับ นะครับ ได้แล้วครับ ต่อไปเฮาก็สิ เมื่อเฮาจัดลงล็อกลงหยังแล้วๆก็เหลืออีกผักอันนึงบ่ทันเอาลงครับแต่ว่าก็บ่ทันลงก็ ให้มันอัน ปลามันสุกจักหน่อยก่อนจังเอาอันนั้นลงนะครับเนาะ นี่ล่ะ ต่อไปเฮาก็ ปิดหม้อแล้วครับปิดฝาหม้อไว้เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกทีนึงครับอ่ะ ต่อไปเฮาก็สิใส่ผักแล้วครับผมผัก โอ้โหผักสมห่อครับผมนี่ครับผักอีกแล้วครับกินใส่ผักไปเยอะๆอีกแล้วครับผมมื้อนี้
ต้นห่อ
แซ่บๆครับผม ผักไปแล้วครับปิดฝาไว้แล้วครับบัดนี้รอผักสุกแล้วครับ อ้าวเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ